แผนที่เราใช้กันทุกวันนี้เนี่ยนะครับ ดูเผินๆก็อาจจะเป็นแค่เครื่องมือนำทางธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า จริงๆ แล้วเนี่ยมันคือภาษาที่ซับซ้อนมากๆ ซึ่งคอยกำหนดมุมมองที่เรามีต่อโลกเลยนะครับ วันนี้เราจะมาลองถอดรหัสภาษานี้ไปพร้อม ๆ กันค่ะ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่คำถามนี้ก่อนเลย ว่าเครื่องมือนำทางชิ้นแรกสุดของมนุษย์เราเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ผมว่าคำตอบน่าจะทำให้หลายคนประหลาดใจเลยละครับ เพราะว่ามันเก่าแก่กว่าที่เราคิดกันไว้เยอะ แล้วก็ไม่ได้อยู่บนพื้นดินด้วยซ้ำ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าสัญชาตญาณการทำแผนที่เนี่ยมันอยู่กับมนุษย์เรามาตั้งแต่ก่อนที่จะมีภาษาเขียนซะอีก ในยุคแรกเริ่มสุดๆเลย มนุษย์เราก็แค่มองขึ้นไปบนท้องฟ้า ใช้ดวงอาทิตย์กับดวงดาวเนี่ยแหละครับ เป็นเหมือน จี พี เอส ตามธรรมชาติเลย พอเวลาผ่านไปประมาณ แปดพัน ปีก่อน ก็เริ่มมีหลักฐานเป็นภาพเขียนบนผนังถ้ำที่แสดงแผนผังของเมืองโดยอ้างอิงจากภูเขาไฟที่มองเห็นได้ชัดๆ จนกระทั่ง หกร้อย ปีก่อนคริสตกาล ชาวบาบิโลนก็ได้สร้างสิ่งที่เชื่อกันว่าเป็นแผนที่โลกที่เก่าแก่ที่สุดขึ้นมา แล้วจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ ก็มาถึงในยุคของพโตเลมี ที่เริ่มเอาคณิตศาสตร์เข้ามาใช้สร้างระบบเส้นละติจูดกับลองจิจูด ซึ่งกลายมาเป็นรากฐานของแผนที่ที่เราใช้กันมาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ ทีนี้เพื่อให้เราเข้าใจแผนที่ได้อย่างถ่องแท้เนี่ย เราก็ต้องมาเรียนรู้ภาษาพื้นฐานของมันกันก่อนครับ ซึ่งก็คือองค์ประกอบหลักที่เป็นเหมือนกับไวยากรณ์ของแผนที่ทุกๆ ฉบับนั่นเอง องค์ประกอบพวกนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลยที่ทำให้เราสามารถอ่านแผนที่ได้ ไม่ใช่แค่มองมันเป็นแค่ภาพสวยๆนะครับ แต่มันคือสิ่งที่ทำให้เราเข้าใจได้ว่า อ๋อ สัญลักษณ์วงกลมนี้คือเมืองนะ เส้นสีฟ้านี่คือแม่น้ำหรือพื้นที่สีเขียวตรงนี้มันคือป่าไม้นั่นเองครับ อย่างแรกสุดเลยก็คือ มาตราส่วนครับ นี่คือตัวที่บอกเราว่าระยะทางบนแผนที่เนี่ยมันสัมพันธ์กับระยะทางในโลกความเป็นจริงยังไง ซึ่งก็จะมีอยู่ สาม แบบหลักๆนะครับ แบบแรกเขาเรียกว่ามาตราส่วนคำพูด ก็คือบอกกันตรงๆเลย เช่นหนึ่งเซนติเมตรบนแผนที่เท่ากับ หนึ่ง กิโลเมตรในพื้นที่จริง แบบที่ สอง คือบอกเป็นอัตราส่วนอย่างเช่น หนึ่ง ต่อ ห้าหมื่น และแบบสุดท้ายคือทำเป็นแถบไม้บรรทัดภาพ ไว้บนแผนที่ให้เราเทียบได้เลยครับ ถ้ามาตราส่วนคือการวัดระยะทาง สัญลักษณ์ก็เหมือนกับเป็นคำศัพท์บนแผนที่นั่นแหละครับ โดยแบ่งได้ง่าย ๆ เป็น สาม ประเภท คือ สัญลักษณ์จุดก็จะใช้บอกตำแหน่ง อย่างเช่น โรงพยาบาลหรือโรงเรียน สัญลักษณ์เส้นก็จะใช้แทนสิ่งที่มีความยาว อย่างแม่น้ำหรือถนน และสุดท้ายคือสัญลักษณ์พื้นที่ ก็จะใช้แสดงอาณาบริเวณกว้างๆ เช่นป่าไม้หรือทะเลสาบนั่นเองครับ และสิ่งที่ช่วยให้เราเข้าใจข้อมูลได้แบบทันทีเลยก็คือ สีครับ ซึ่งเป็นเหมือนภาษาสากลของแผนที่เลย ลองนึกภาพตามนะครับ สีน้ำเงินก็ต้องเป็นน้ำอยู่แล้วใช่ไหมครับ สีเขียวก็คือพวกพืชพันธุ์ป่าไม้ สีน้ำตาลจะใช้บอกความสูงต่ำของพื้นที่อย่างเช่นภูเขา สีดำก็จะแทนสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาพวกอาคารหรือทางรถไฟ และสุดท้าย สีแดงมักจะใช้สำหรับถนนสายหลัก หรือจุดสำคัญต่างๆ เพื่อให้เราเห็นได้เด่นชัดนั่นเองครับ อันนี้เป็นกฎง่ายๆ แต่สำคัญมากๆเลยครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย ด้านบนสุดของแผนที่ทุกฉบับจะหมายถึงทิศเหนือเสมอ ซึ่งก็ช่วยให้เรากำหนดทิศทางและตำแหน่งของสิ่งต่างๆ ได้อย่างถูกต้องครับ และสุดท้ายคือระบบพิกัดครับ หรือจะเรียกว่าเป็นระบบที่อยู่ของโลกเราก็ได้นะฮะ ก็คือแนวคิดของปโตเลมีที่ใช้เส้นแลติจูดหรือเส้นแนวนอน กับเส้นลองจิจูดหรือเส้นแนวตั้ง มาตัดกันเป็นตารางเหมือนกระดานหมากรุกเลยครับทำให้เราสามารถระบุตำแหน่งใด ๆ บนโลกนี้ ได้อย่างแม่นยำเป๊ะๆเลยครับ เอาละครับ พอเราเข้าใจไวยากรณ์ของแผนที่กันแล้ว ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า แผนที่สามารถเล่าเรื่องราวอะไรให้เราฟังได้บ้าง ซึ่งหลักๆ แล้วเนี่ยก็จะมีอยู่ สอง เรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ประเด็นสำคัญมันก็คืออย่างนี้ครับ แผนที่อ้างอิงเนี่ยจะบอกเราว่ามีอะไรอยู่ที่ไหน เหมือนแผนที่ประเทศไทยที่เราเห็นกันบ่อยๆ ที่มีภูเขา แม่น้ำ เมืองต่างๆ ครับ ส่วนแผนที่เฉพาะเรื่องจะเจาะลึกลงไปที่หัวข้อเดียวเลย เพื่อตอบคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น เช่น แผนที่เส้นทางรถไฟฟ้า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที หรือแผนที่ที่แสดงพื้นที่น้ำท่วม แบบนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ จากแผนที่บนแผ่นดินเหนียวในอดีตนะครับ ศิลปะการทำแผนที่ได้เดินทางผ่านกาลเวลามานานมาก แล้วก็มากระโดดครั้งใหญ่เลย ด้วยพลังของเทคโนโลยีดิจิทัลนี่เองครับ ใช่เลยครับ ประโยคนี้อธิบายการเปลี่ยนแปลงได้ดีที่สุดแล้ว เมื่อคอมพิวเตอร์เข้ามามีบทบาทเนี่ย มันไม่ได้แค่ช่วยให้เราวาดแผนที่ได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่มันเปลี่ยนโฉมหน้าของการทำแผนที่ไปแบบสิ้นเชิงเลย แล้วก็นำเราเข้าสู่ยุคของสิ่งที่เรียกว่า จี ไอ เอส หรือระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ครับ คือปัจจุบันเรามีเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆครับ ลองนึกภาพตามนะฮะ จี ไอ เอส ก็เหมือนกับเป็นสมองกลที่ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลเชิงพื้นที่ได้ซับซ้อนมากๆ จี พี เอส ที่เราใช้กันในมือถือนี้แหละครับ ก็คือดาวเทียมที่คอยบอกตำแหน่งของเราได้อย่างแม่นยำ และภาพถ่ายดาวเทียมก็ให้มุมมองเหมือนกับเรามองลงมาจากอวกาศเลย ซึ่งทั้งหมดนี้รวมกันทำให้เราพยากรณ์อากาศได้ วางผังเมืองได้ หรือแม้กระทั่งเตือนภัยพิบัติล่วงหน้าได้ด้วยครับ มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะงั้นแผนที่กระดาษก็คงไม่จำเป็นแล้วล่ะสิ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ภาษาของแผนที่นั้นสำคัญกว่าที่เคยเป็นมาอีกนะครับ แล้วทำไมการอ่านแผนที่ให้ออก ถึงยังมีความสำคัญมากๆ ในยุคที่เราแค่กดกดบนมือถือก็ไปได้ทุกที่แล้วล่ะครับ คำตอบก็คือ เพราะว่าแผนที่ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบกระดาษหรือดิจิทัล มันคือเครื่องมือในการวิเคราะห์และตัดสินใจที่ทรงพลังมากครับ มันช่วยให้รัฐบาลวางแผนสร้างถนน และโรงพยาบาลในที่ที่จำเป็นที่สุด ช่วยให้เกษตรกรจัดการพื้นที่เพาะปลูกเพื่อให้ได้ผลผลิตสูงสุด หรือช่วยให้หน่วยกู้ภัย วางแผนเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างรวดเร็ว พูดง่ายๆก็คือ มันช่วยให้เราตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญเกี่ยวกับโลกรอบตัวเราได้ดีขึ้นอย่างมหาศาลเลยครับ ดังนั้นครั้งต่อไปที่เปิดดูแผนที่นะครับ ลองมองให้ลึกลงไปกว่าแค่เส้นทาง เพราะสิ่งที่เรากำลังมองอยู่ ไม่ใช่แค่ภาพของสถานที่ แต่มันคือภาษาที่บอกเล่าเรื่องราว และที่สำคัญคือ มันกำลังกำหนดมุมมองที่เรามีต่อโลกใบนี้ด้วยครับ